มาหน่อยแล้วได้แล้วอัน ไปเลยบัดพอเฮ็ดเป็ดไปถ่าแล้วปิดเทอม
มื้อนี้มาตกปลาจ้ะพี่น้อง มาลุ้นปลานำกัน
ไปเยื่อนย้อนลงไปปะเนี่ย ย้อนลงไปโคมเลย
เบ็ดขั้นแรกลงไปแล้ว ถ้าเบิ่งว่าสิได้ปลาหยัง ตกปลาจ้าตกปลา มาซิดเบ็ด
เป็นแต่เป็น
บ่แม่นเบ็ดฝรั่งดอกเบ็ดบ้านนอกเฮานี่ล่ะ
อันนั้นเอาขึ้นมาหยังตกปลากระตกบ่เป็นปลาแค่ไว้
ทิ้งไว้อย่างนั้นเลย นี่ พอน้องทีมกำลังผูกเบ็ด เสียงเพิ่นจุดประทัดไล่นก ปลามันบ่อนอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าปลาหยังเนาะ
ตัวใหญ่ปานนี้เพิ่นเอาไปใส่เบ็ดอันนั้นเด้นะ เบ็ดยาม
ขี้กระเดียนตัวใหญ่ๆอ่ะ
อยู่บ้านนี่ต้องเอาตัวน้อยๆ
สิเป็นปลาเข็งบ่หรือบ่อนอยู่ในน้ำ
ปลาน้อย
มันเริ่มตอดแล้ว
ใส่เลย อย่าเพิ่งดึงนะทีมอย่าเพิ่งดึง
มันน่ากินอยู่วะ
เราต้องเงียบ
ปลาเข็งหน่อยหรอมั้ง ต้องครับ
มาลุ้นปลานำกันจ้ามื้อนี้
อยากแล้ว
เสียงประทัด เพิ่นยิงไล่นก
มาจิ้มแปะอันนี้
เอาหลังนี่ไปลง
ง่ายยังดูแท้
อย่าพอขั้นนั่นนี่ไป
คลองข้างทางรถไฟ เป็นคลองส่งน้ำเขาเจ้าเฮ็ดนาจ้ะพากันมาตกปลาอยู่นี่ เลาะทางรถไฟ
<laughs> ใส่ได้หน่อยเดียว
โอ้ใส่อีก
นี่อาหารที่เขาให้เหรอ
น้องมือจะรู้ไหม
เฮ้ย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  เบ็ดทีมมีแวว
หยิบมาจับอันนี้
เฮ้ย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 ดึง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 
แม่เอาเลยแม่เอาเลย
ดึงดึงดึง
โอ้
โอ้
เงียหาย
นี่หาหน่อยเดี๋ยวนึง
ใส่เสียวยาวจักหน่อย
ใส่ไหมมันไม่สด
เงียหายมันหลอกกินปลามันชินแล้วมันมีคนมาตกดู
แต่เราก็นั่งเอาอยู่หันไว้มองหันนะเราได้ไปนะ
เงียหลุด
แม่ขอเหยียบ
ใส่ยาวๆไปเพิ่นใส่ยาว
อ๋อนี่
เอาทีม
ๆ
ได้หนึ่ง
ใส่ยาวๆนู่นๆทีม
เอา
นี่
เอาอ้อมมาทางนี้อีก
เอา พี่ยัน
โอ้หนูลืมไปตัวผู้กับตัวเมีย
ระวังมันเกี่ยวมือนะ กำลังใส่เดือนลงไปอีก เออยาวๆจั่งซั้นเป็นตากินดีบ่นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วตัวนั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปลาเพ็ญปลาเพ็ญ
โอ้แน่นอนเหรอ ศูนย์เลยตัวนั้นนะ แจกให้มันกินยากแท้
กินเบิดแล้ว ปลาแก้สนามแล้ววันนี้กินเงี้ย กินแต่เหยื่อแล้ว
แม่ทำไอดิมไม่ยึงบังดีถ้าดิมดึงไปเพราะไม่ติดแล้วโทษดิม
อันนี้ใส่แล้วบ่ใส่เบ็ดแล้วบ่
ใช่แล้ว
อ๋อใส่เบ็ดแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ใส่เหยื่อ มาลุ้นมาลุ้นนำกันจ้า
ปลายังบ่รู้คือกัน ในคลอง ไอ้ดอกออกขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆ
อีหยังล่ะอีหยัง
โอ้ยบ่ใหญ่ดอก
ว้าย
ปลาเค็ง
ถ่ายน้ำกับบ่ท่านไปเข็งไปเข็งกำลังพ่อปิ้ง นั่นตัวแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง
แม่มันนี่ทะลุตามันเลย เบ็ดมันใหญ่ไรนี่ตัวใหญ่อยู่เด้นี่
เบ็ดใหญ่ เอ้ยกำลังพ่อปิ้งเนาะมันนะปลานี่โอ้ยเขาท่าเขาท่าหมานหมาน ตัวแรกได้แล้วจ้า
โอ้ยตัดตายเลย
จังสี่ในแม่จังค่อยว่าคือมาหาปลาเนาะ
ทิมก็ยืยกดูนะ
เอาอย่ามาเบียดกัน
ทิมอย่าไปข้ามเบ็ดนะห้ามไปเหยียบเบ็ดนะพุ่นไปพุ่น
คุณน่ะทั้งคุณก็โล่งๆเพิ่นว่าหม่องนี้แม่ได้
พุ่น โอ้เงิดไหล
เพิ่นว่าหม่องนี้แม่ได้เพิ่นสิมายุ่ง ได้แล้วตัวหนึ่งจ้า
โอ้ยเดี๋ยวมันก็มาเกี่ยวกับของแม่
มาลุ้นจ้ามาลุ้นมาลุ้นนำกัน ประเภทนี้ใหม่หนึ่ง บ่ทันได้ใส่
เฮ้ยอันนี้คือมัดอันนี้ตำค่ะ
เออเอาไปรถไอ้กินเข้า ไอ้มาทำไมเนี่ย
ปลาเข็งหน่อยเนาะ
มีจูบยาอย่างไก่ท่าน
เอาสิจุดอันนี้ออกมาก็ได้นี่นะ
ปลาเพี้ยนอันนั้นจมไปแล้วบ่ไม่จังไดอ๋อบ่ทันได้จม
จม
ดึงแม่ทิมอุ้ยดึงซ่า พากันมาซิดเบ็ดปลาเข็งจ้า ได้แล้วโตหนึ่ง มันกับบ่อนหลายอยู่ พอตาซิดแล้วมันก็หลุดแม่ยามเฮายกขึ้นแม่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วกำลังมา
มันหลุด
ยังล่ะ
โอ้
เดี๋ยวนะ ให้พ่อทีมทำตัวน้อยให้เว้ยเพราะว่าได้กินเงี้ย
เอาคือว่าใส่น้ำให้มันแน่
เอา ทีมเดี๋ยวให้พ่อทำก็ได้ อุตส่าห์ซิดยังแห้ง
เอ๊ะ
ได้แล้ว2 ตัวจ้า ว่างเบ็ดไว้6 คันปอถาวร
จักเดี๋ยวตกขั้นหนึ่งบน
เป็นปลาเข็งน้อย
1 2 3 4 5 6 7ได้7
เบ็ด7 คัน กำลังตอดกันยับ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 
หาใหม่ตัว
เจ็ดกับอันไหน1 2 3 4 5 6 7กับอันไหน
รุ่นจะรุ่นรุ่นรุ่นกำลังมากำลังมา
1 2นี่เด้อันไหนก็แม่นเลย
1 2
อันนั้นบ่แม่นเบ็ดบ่แม่นติ
แม่น
เบส
แม่นอยู่ติทีมเหรอ
แล้วนั่นเด้
ทีมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
จับตาจ้ะพี่น้องจับตา
ทีมเพิ่งเห็นตอนอ่ะ
มันต้องมีดาบใหม่เนาะ
จับตา
มันมาอย่างก็ใส่ไป มันก็มากินของมันดี
ป้าทีมใส่เป็นโตเลยวะ
ไป
พอนี่แหละใส่ เออมัน
ใช่เป็นตัว
รอมันมาเนาะ
เหยื่อสิบ่พอเด้ ปลาฉลาดนี่ปลาตรงนี้มันฉลาดแล้ว
หาใหม่
เริ่มตอดแล้วเริ่มตอดแล้ว
ทีมมันนั้นเริ่มแล้ว เดี๋ยวให้มันจมก่อนค่อยเอา
ซื้อของทีมด้วย
เออให้มันจมก่อนค่อยดึง
มันลากยัง
เอามาไว้อย่างนี้ มันกำลังแทะอยู่
หลุดแล้ว
ของแม่มันกำลังแทะ
โอ้ <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ววะโอ้ ได้นอนแล้ววะ
พูนเอาไปปลดพูนมานี่มันที่
เล็ก เล็กเท่าอา
เอาไปยังหันนั่น
เออ
เออไปพูน
นั่นเลย
เอา
เนี่ยเอามาไว้ห่มเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตากไว้ยังอีกพอแล้ว
ปลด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 ทีมขี้เกียจปลดแล้วมันทิ่มมือทีมตอนนั้น
หน้ามันใส่สนิทละเออเขากับปลาตัวสนิท
เออละละละ
อุ้ยนั่นหลุดเลย
เอาใส่เงี้ยไหมใส่เงี้ยไหม ปลาเข็งหน่อยจ้ะหลายๆ
มันติดทางเหรอเขา
เห็นบ่มันบ่อนเห็นบ่ เห็นบ่จ้าปลาเข็งหน่อย
ทีมกลัวอันนี้ไปติดของทีมจัง
ข้าเจ้ากับมาหาตกเด่นนั่นสินะคือเป็นห้องนี่แหละต่างบรรยากาศ
เห็นบ่จ้ะ
อุ้ยแม่เด็ดแม่มัน
มันตอดอาหารเบิดแล้วมั้ง ตอดเหยื่อเบิดแล้วล่ะคือ อู้ยเสียงบอนอยู่ทางพุ่นที่ตัวใหญ่อยู่เด้พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะมันอยู่ทางพุ่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยบ่ทันบ่ทันทางพุ่นบ่ทัน
ยืนแอคอยู่อะไม่ทันเลย ยืนเอามือล้วงกระเป๋า
เหี้ยหลอนแล้วล่ะว่านี่
เดี๋ยวต้องเอาสักตัวแล้วพอได้กันหมดเลยเรายังไม่ได้ตัว
หมายถึงพ่อหรือเปล่า คนเดียวเนี่ยนะ
หลายดิปลาหลายดินี่ยุบยิบยุบยิบอยู่
เหมือนมันรู้อะ
แม่นอยู่ดอกทิมโอ้ยมันกินเงี้ยจนหลอนแล้วเห็นบ่นี่
ที่หมายถึงไส้เดือนนะ
เอาใส่ให้แหน่
เอานี้ลงไป
เอา มึงก็เป็นผู้ใส่เงี้ยกันแล้วกันเอาไปลงไปก็ไปติดหญ้ารถเนาะ จะแม่นไปไว โอ้โอ้โอ้ เป็นตาได้บ่ ปลาเข็งน้อยบ่อนหยาบหยาบอยู่จ้ะ
ทำงานเอาพอดี
เฮานั่งอยู่จั่งซี้เฮาก็เหลียวเห็นตัวปลาเด้เนาะ มันหลายอยู่ ปลามันบ่อน
อุ้ยอุ้ย
แมวนี่ <laughs> ทั้งคุณโดดกัดกันมา
แย่งอาหารติ
จะไปก่อนแล้ว
แล้วเฮาลองเงียบๆเบิ่งหามันกิน เห็นบ่จ้า มันบ่อนอยู่เด้ปลาเข็งน้อยหลายๆ แต่มันก็สิแคะจักหน่อยแล้วคนก็สิมาตกมันเรื่อย
จับมันก็
ใส่เบ็ดไว้7 คัน พอได้ไปย่างกินปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
ตายแล้ว อ้าวหลุด
เพิ่นแล่นฟ้าวไปเอาเบ็ดเพิ่นเพิ่นว่าปลาติดหลุดซ้ำ
รีบเลยเมื่อกี้
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปจ้า ได้5-6ตัว
มันเงียบเร็วก็ได้
มีปลาขอน้อยตัวหนึ่ง ดึงมาเพิ่นดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง
ไปแล้ว
ดึงดึงยังยังยัง
ลงอยู่ปะ
ยังยังยัง
ให้มันลากไปกัน
ตอนแรกได้ตั้งใหญ่
ยกเลยยกเลย
แต่ว่ามันหลุด
ทีมอย่าเสียงดัง ดึงดึงดึง
มันลอยกินมันซื้อ
โอ้ ย มันลอยกินทีละน้อย
แต่มันต้องให้มันดึงจนมันจม
มันลอยกินปลาน้อย หลุดอีกแล้ว มันลอยกินได้อาหารกัน
ตอดอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็เยอะ
รุ่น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 
วิ่งมาเลย
รุ่นรุ่นรุ่น
กินเหล้าเหล้าเหล้า อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ เราตกขนาดนี้เราเลยไม่ได้ถ่ายคลิป ถ้าตกเยอะๆเนี่ยเออน่าถ่ายคลิปจะมีอะไรถ่ายคลิปแบบว่าตามทุ่งนาแบบ ข้างบ้านเรารู้ตัวนั้นน่าจะใหญ่แล้ว
<laughs> ยกซะอย่างแห้ง
นี่เดี๋ยวคอยดูนะไอ้นี่ไม่ได้เสียงเพลงอ่ะจุดประทัดด้วยนะไล่นกกันนะ เดี๋ยวงานนี้สนุกป่า
ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
ฝนลง
ติดแล้วบอก
เห็นไหมจ้า
ฝนลงเม็ดแล้ว เอารถขอปั่นล่อเลยทำเราเลย ตาย
ฝนเริ่มปอแปะปอแปะมาแล้ว ปลาเข็งหน่อยกำลัง สิประมาณจัก2 นิ้วนี่ หลายๆ แต่ว่าบ่กินเบ็ด
ลักกินเงียจ้ะ
เลย มันไม่นานขนาดนี้หรอก
<laughs> ได้ปลาเข็งหน่อย ขึ้นมาแล้วปลาเข็งหน่อย ได้บ่จักกี่ตัว อากาศมันครึ้มนำแต่ว่า ปลานี่ก็บ่อนอยู่เด้ ปลานี่บ่อนยุบยิบยุบยิบอยู่ เป็นปลาเข็งน้อยปลาคอน้อยจ้ะ มันหังบ่ค่อยกิน รุ่นไปเรื่อยๆจ้ะรุ่นไปเรื่อยๆ เบิ่งจ้ะ ร่องน้ำที่ข้างทางรถไฟ ปลาบ่อนอยู่เด้ มีปลาอยู่ ยุบยิบยุบยิบ แต่ว่ามื้อนี้มันลม ปลาเลยบ่ค่อยกิน เทิงเด็กน้อยก็หลายเด้อมื้อนี้ เด็กน้อยอยู่ฝั่งพุ่นบ่ได้ถ่ายเบิ่งเขา ได้ยินแต่เสียงอยู่แจ้ๆอยู่ มาลุ้นจ้าลุ้นจ้ามาลุ้นนำกันนี่นี่นี่กำลังติงแล้วกำลังติงแล้ว กำลังเอาแล้ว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  เงียบเถอะล่ะ
เอาบ่ได้บัดนี้
หลุดพร้อม หลุดอีกต่างหากมันบ่ทันได้กินเบ็ด
กำลังหย่ำไหม
บ่ทันได้กินเบ็ดหลุดก่อน
ตัวน้อย เอา ไปแล้ว ไม่ได้ เปียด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 
ปลา
ฮอนแดดแล้วบ่ไหวแล้วฮอนแดด
ปลามันมีอยู่แต่มันบ่กินเบ็ด เดี๋ยวเรามาเช็คของเฮาเบิ่งดูว่าได้หน่อยได้หลายปานใด เดี๋ยวเอาเทใส่นี่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จั่งค่อยเอาน้ำใส่ใหม่ ว่าได้ปลาน้อยหลายปานใด ได้ปลาได้บักหอย นี่พี่น้องเบิ่งนำกัน ปลาเข็ง ปลาค่อน้อย ปลาจิเดิด ก็ได้บักหอย 3 ชั่วโมง <laughs> ได้ปลาค่อน้อยสองตัว ปลาเข็ง ให้แม่นั่นก็ได้ป่นหนึ่งละจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ